ก็กะว่าจะไปขายนั่นแหละ ถ้าเอิญคนอื่นเขารู้เขาก็เลยไม่ซื้อ ผักก็เอาไปขายนะคะ ผักก็ปลูกนะ เอาไปขายก็ไม่มีใครซื้อก็เลยเหลือ
ตอนนี้แดดก็ฮ้อนมาเป็นหยังเขาใจเย็นซะยังเพราะว่าเขามาเรียกร้องสิทธิของเขาแม่นบ่
เป็นค่ะงั้นก็นั่งจอเหมยสักครู่นะคะ มีนิทานเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง ใกล้ๆกันค่ะมาขายมาซื้อที่อยู่ตรงนี้
นักเรียนมาจากไหน
มหาลัยราชภัฏไอมหาลัยขอนแก่นครับ
ค่ะข้างบ้านเนี่ย มันดูดซ่วมมาแต่ละที่แต่ละที่นะคะ แต่ละบ้านแต่ละอำเภอ มันก็มาทิ้งไว้หลังบ้านมันนะคะพอดี
มขพี่มขครับ
พอดี ติดอยู่กับบ่อปลา
มหาลัยขอนแก่น
บ่อปลาของลุงเนาะฉลาด ไม่รู้กินอะไรเข้าไป อีกหน่อยหัวเหลืองเราก็จะขายใช่ไหมพี่น้อง
ฮ้อนมา สู้มา ขณะนี้มันกำลังดำเนินการไปเรื่อยๆโดยที่เฮาบ่เข้าไปมีส่วนร่วมเป็นนะ มันเอาคนตำบลอื่นที่บ่ได้เกี่ยวข้องกับไผเฮา บ่ได้เดือดร้อนบ่ได้มีผลกระทบคือไผเฮาเฮายอมรับเวทีนี้บ้าง มหาลัยเชียงใหม่ เข้ามาเฮ็ดงานให้มัน มหาลัยที่เฮาส่งลูกส่งหลานไปเรียนเนี่ยมันเฮ็ดบ่ฮก มูลนิธิต้นไม้สีเขียวคือกัน เป็นยังมูลนิธิต้นไม้สีเขียว ประธานมูลนิธิมีคนละ4-5,000 ชาวบ้านก็สละได้ ยางก็บ่ได้ไปกรีดเสียเวลาทำมาหากินย้อนมีเมืองเข้ามา ย้อนมีอุตสาหกรรมเข้ามา จังหวัดอีพัฒนาได้ ก็ต้องประชาชนรอบๆที่อยู่ในจังหวัดนี่นั้นก็ต้องเมืองทองคำเด้อ นั่งคิดไว้ ไปเฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนเด้อท่านผู้ว่านะ ผู้กำกับเมืองเลยก็คือกัน สั่งโซ่ห้อมาอยู่สนีเนี่ยอาโซ่มาอยู่สนีเนี่ยเคยห้ามเขาว่ามีตั้งแต่เมืองตั้งมาพศ2549มาเนี่ยบ่เคยมีอย่างที่ดีเลย อ้างโน้นอ้างนี้ว่าอีสร้างโรงพยาบาลสร้างอย่างสร้างโรงพยาบาลสร้างรถมันเธออีไปรักษาพนักงานเมืองนั่นแหละค่ะที่ไปนอนรอความตายอยู่นะ เคยเห็นบ่โรงงานยาสูบนะมีโรงพยาบาลค่ะไปเบิ้งรถมีแต่พนักงานโรงพยาบาลยาสูบโรงงานยาสูบทั้งนั้นเป็นโรคปอดค่ะ
เราคิดยังไงเราพูดได้เสนอได้ แต่ว่าต้องด้วยความเรียบร้อยนะครับ มีไมตรีต่อกัน
ค่ะผู้ใดที่เป็นการ์ดนะคะดูแลพ่อแม่พี่น้องเขานะคะฟังนะคะ ของ
คุณสรพงษ์ลิมปัตโยภาสนะครับนำเสนอความ
นี่เป็นลักษณะของหินซ้ำฝัง
เลยอาจจะเป็นจังหวัดที่หนาวที่สุดนะครับ แต่วันนี้นะครับ เห็นคนเมืองเลยได้สะท้อนว่ามีอยู่3ฤดูด้วยกันนะครับ เช้าเช้าก็หนาว
แนะนำตัวเองก่อนนะครับเชิญเลยครับเชิญด้านหลังก่อนครับเชิญครับ
ครับ ผมณรงค์
เชิญด้านหลังก่อนครับพี่ผู้ชายครับเชิญ
ก็จะเป็นประโยชน์ที่จะสร้างประโยชน์ทางการศึกษาสร้างปัญญานะครับให้เด็กไทยนะครับอย่างยั่งยืนนะครับ ประเด็นที่2เมื่อเราสร้างมองโอกาสนะครับของชาวจังหวัดเลยนะครับ โดยเฉพาะเหมืองทองคำนี้นะครับ มีไม่กี่จังหวัดนะครับในประเทศไทยนะครับนั้นผมคิดว่าถ้าจะเป็นประโยชน์ต่อเด็กนะครับ ต่อชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับ อยากจะให้ทางภาครัฐแล้วก็ทาง บริษัททุ่งคำนะครับทำพิพิธภัณฑ์นะครับ